ฮัลโหล สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Diablo สี่ กันอีกครั้งนะครับผม โดยวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อ ช่วงเนี้ย ก่อนที่ season หนึ่งจะมาเนี่ย มันเหลือประมาณ ห้าหก วันอะ มันจะมี checklist ที่เราควรจะทำอะไรกันดี เพื่อเป็นการ เตรียมตัวสำหรับการที่เราจะไปเล่น season หนึ่งเนาะ โดยที่ เอ่อ ข้อแรกเลย ข้อแรกเลยนี่ทางวิสาหก็คือแนะนำมาเลยว่าเราควรจะจบคอนเทนต์ก่อนครับผม คือคอนเทนต์หลัก หมายถึง quest หลักที่ให้เราฆ่าตัวลิลิธเนาะ ที่เวลาเราเล่นเสร็จแล้วอ่ะมันจะเป็น มันจะเป็น end credit ขึ้นมา นั่นแหละเราควรจะจบก่อนเพื่อทำการปลดล็อก ทำการปลดล็อกคอนเทนต์ของ season หนึ่งก็คือตัว Malignant ก็คือตัวนี้คือข้อบังคับนะครับผม ถ้าคุณยังไม่จบอ่ะคุณจะเล่นคอนเทนต์ของ Malignant ไม่ได้ ตรงนี้หมายเหตุคือคุณจะเล่นคอนเทนต์ของ Malignant ไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าคุณจะเข้าเล่น season หนึ่งไม่ได้เนาะ season หนึ่งอ่ะคุณสามารถเข้าไปสร้างตัวละครเล่นคอนเทนต์หลักได้ปกติครับผม แต่คือแค่คุณต้องเคลียร์ก่อนอ่ะ คุณถึงจะจะสามารถเล่นคอนเทนต์ใหม่ที่เป็นตัว Malignant ได้ที่เขาประกาศออกมาว่า มีอ่า อ่า monster ระดับใหม่แล้วก็มี gem แบบใหม่ที่เป็นหัวใจปีศาจนั่นเองก็คือมันจะเล่นได้หลังจากที่ จบคอนเทนต์หลักนั่นเองครับผม นั่นคือเหตุผลที่ทำไมว่าคุณควรจะเล่นคอนเทนต์หลักให้จบก่อนในช่วงนี้ เพราะว่าถึงตอนนั้นคุณจะได้ไม่เสียเวลาเล่นคอนเทนต์หลักแล้วก็ปลดล็อกคอนเทนต์ของ Malignant ไปเลยเนาะ เออ นี่แล้วก็ข้อสองคุณควรจะเก็บ เสาลิลิธแล้วก็ทำการเปิดแผนที่ครับผมเออ เพราะมันจะช่วยเป็นสิ่งที่ช่วยคุณได้เยอะใน อ่าตัวซีซั่นหนึ่งเอาง่ายๆมันคือมัน มันแทบจะเป็นข้อดีข้อเดียวสำหรับการที่คุณไปเล่นใหม่อ่ะเออนั่นแหละเพราะคุณอาจจะได้ stat ถาวรไป คุณจะได้ stat ไปยังตัวใหม่ แล้วก็คุณจะมีการเปิดวาร์ปให้ตัวใหม่แล้ว อ่า stat ถาวรน่าจะประมาณอ่าหกสิบแปดหรือว่าหกสิบสี่เนี่ยผมจำไม่ได้เออ ทุก stat นะครับ ก็คือมี Strength Dex Int แล้วก็ Will Power ถ้าคุณไปสร้างตัวใหม่ปุ๊บคุณลงไปเลเวลหนึ่งอ่ะคุณก็จะได้ stat พวกนั้นเลยฟรีๆ ประมาณหกสิบป่าหกสิบแปดน่าจะหกสิบแปดผมจำไม่ได้อ่า เพราะฉะนั้นคุณก็จะไม่ต้องไปเสียเวลาวิ่ง เก็บเสาใหม่ที่ตัวใหม่เนาะเพราะว่าไม่ใช่ไปเสียเวลาวิ่งเก็บเสาใหม่หรอกไม่ไม่เสียเวลาไปวิ่งเก็บเสา ถ้าเกิดว่าคุณยังเก็บเสาไม่ครบ คุณเอาเวลาช่วงนี้ที่เวลาที่คุณว่างๆไม่รู้จะทำอะไรช่วงรอซีซั่นช่วงนี้มาวิ่งเก็บเสาดีกว่า แล้วถึงเวลาคุณจะต้องไม่ต้องเสียเวลาเก็บแล้ว อ่า ก็มีสองแล้วข้อสามก็คือ อ่าข้อสามคือสิ่งที่ต้องทำนะครับผมไม่ใช่ควรทำข้อสามนี่คือสิ่งที่ต้องทำคือ อ่าหลังวันที่สิบแปดเนี่ยมันจะมี patch ใหม่มาเป็น patch หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์ คุณจะต้องเอาตัวละครที่คุณไปวิ่งเก็บเสามาเนี่ยตัวละครที่มี การเล่นคอนเทนต์เยอะที่สุดการทำ progress เยอะที่สุดเนี่ย เข้าเกมครับผม login เข้าเกมเนาะเพื่อที่เขาจะได้ save ข้อมูล สำหรับ เอาส่งต่อให้ตัวละครใหม่ที่คุณจะสร้างในซีซั่นได้ อ่า ตรงนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงต้องให้เราเข้าทั้งๆที่เขา ผมคิดว่ามันอาจจะทำให้ยุ่งยากสำหรับ การส่งข้อมูลไปอ่ะคือบางทีอ่ะ ตอนแรกอ่ะผมว่าตอนแรกมันอาจจะไม่ให้เราเว้ยเออมันอาจจะไม่ได้คิดที่จะให้ตัว เสาลิลิตตัวหรือตัวอะไรของเราเนี่ยเชื่อมไปยังซีซั่นใหม่ แต่มันคงทนแบบว่ากระแสไม่ไหวว่ามันเป็นสิ่งที่น่าเบื่อที่ต้องจะต้องทำใหม่เงี้ยถ้าเกิดว่าให้ทำใหม่เราจะไม่ยอมแน่นอนอะไรอย่างงี้เนาะ เออมันเลยจะ มันเลยเปลี่ยนมาทำให้แล้วก็ ระบบมันอาจจะทำไม่ทันเดี๋ยวอาจจะทำให้เกิดการยุ่งยากอาจทำให้เกิดการบั๊กได้อ่า dev มันก็เลยเอาง่ายๆดีกว่าให้ ไอ้ใครที่อยากได้เนี่ยคุณต้องไป login เข้ามานะตอนนั้นเพื่อที่ระบบจะได้ save ข้อมูลไปยังตัวใหม่ได้ อ่านี้ ก็คือขั้นตอนไม่มีอะไรแค่หลังจาก patch หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์ อัปเดตมาน่าจะช่วงวันที่สิบแปดให้คุณเอาตัวที่ มี การเล่นเยอะที่สุดอะมีพวก อ่า พวกอ่า Legion Progress เยอะที่สุดเนี่ยเข้า login เข้าเกมแค่นั้นแหละครับผม ก็หมดไปแล้วกับสามข้อสามข้อนี้ก็คือ เอ่อทางบริษัทแนะนำมาเลยนะครับว่าให้ทำเนาะ เขาประกาศมาในเกมมาเมื่อคืนนี้วันที่ เอ่อ สิบห้า อ่า เมื่อคืนวันที่สิบสี่ดิแต่มันผมเห็นประกาศวันที่สิบห้าวันนี้ เออนั่นแหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะแนะนำให้ทำเลยก็คือว่าให้เรา ช่วงนี้ให้เราลองสร้างตัวละครคลาสอื่นลองเล่นดูครับผมว่าชอบไหมหรือว่าอะไรอย่างนี้ตัวเกมลองเล่น gameplay มันว่า เอ๊ะมันถูกจริตกับเราไหมอะไรอย่างนี้เพื่อเป็นการช่วยตัดสินใจว่าตัว season หนึ่งมาเนี่ยเราจะเล่นคลาสไหนดีเนาะ เพราะบางคนอ่ะเขาจะเล่นคลาสเดิมที่แบบว่าเขารู้ แบบว่าเขาโปรละทุกซอกทุกมุมละเขาเล่นเนี่ยโหดแน่นอนไม่มีพลาดอ่า แต่ถ้าเป็นแบบ อย่างผมเนี่ยผมก็จะไม่เล่นแล้วเพราะว่า ไอตัวที่ผมเล่นมาเวลร้อยแล้วเนี่ยมัน ผมไม่รู้ว่าจะเล่นอีกทำไมอ่ะมันเบื่อแล้วอะเออ ตัว season ใหม่มาคอนเทนต์ใหม่มาเนี่ยสู้ผมไปเล่นตัวคลาสอื่นดีกว่าไปลองเล่นตัวใหม่ดีกว่าอะไรอย่างนี้เนาะ ครับผมก็ประมาณนี้ฝากกันไว้สั้นๆกับ สิ่งที่เราควรจะทำสำหรับก่อนที่ season หนึ่งจะมาเนาะไอ้สามข้อแรกอะ่ะก็คือ สามข้อแรกก็คือการจบแคมเปญข้อที่หนึ่งจบแคมเปญข้อที่สองคือการเก็บ Legion Process คือการเก็บเสาการเปิดแผนที่อะไรพวกนี้เนาะเออ แล้วก็ข้อสามคือการล็อกอินเข้าเกมอันนี้คือตัวทางวิสาเขาแนะนำมาเลยเนาะว่าคุณควรจะทำ อ่า ส่วนอีกข้อหนึ่งให้ลองเล่นนี่คือผมแนะนำเองครับผมก็ประมาณนี้ ฝากไว้เท่านี้ครับผมขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม